ขอพระราชทานกราบบังคมทูลทราบฝ่าละอองพระบาทข้าพระพุทธเจ้าศาสตราจารย์สกลวรยุทธวัฒนาคณบดีคณะเศรษฐศาสตร์ขอพระราชทานพระราชโองการกราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษาจากคณะเศรษฐศาสตร์เข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตรดังมีรายนามต่อไปนี้เศรษฐศาสตร์บัณฑิตศึกษาเป็นภาษาไทยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนายทัศพลต้นหุ้ยนางสาวศิลาพรอสุวรรณนางสาวการชนกบุญสุภาพรนางสาวกรุรัตน์แซ่ศรีนางสาวสุปิชาจงพรประเสริฐนายจตุพลอรุณนวลนายพรเทพศรีวรานางสาวจุฑาทิพย์เจริญวราวัฒน์นางสาวรัตดาบุญสิทธิ์วราพร นายจตุพลตั้งสิริวัฒนวงศ์นายวิรพัฒน์เจียนศักดิ์วัฒนานางนางสุรดิตลิ้มพิกุลนางสาวแพรแพรรัตน์ลิ้มทองเจริญนางณัฐพัฒน์ปิยาวัฒน์นางสาวสรัญญาธีรรัตน์บงกฎนางสาวการชนกแสนสุขนาง ก้าวก้าวเอกสุขเสียงนายวัฒนชัยหวังมุทิตากุลนางสาวทิพนาลีชัยศรีโชคนางสาวพนิตา ศรีศรีศรีธาพลนายวัฒนชัยหวังมุทากุลนางสาวทิพนาลีชัยศรีโชคนางสาวพนิตาโพธาเพลีนางวิริยะดำรงสิรินางสาวนิชาตันประพันธ์เศรษฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองนายชานนท์สุรเชษฐ์คมสันนางสาวรุจิภาหานเมืองใจนางสาวธัญชนกชูชาตินางสาวยุพาพันธ์พนมวงเกษมนายธนบูรณ์งามศรีเทพฤทธิ์นางสาวอรวรรณสุพรรณอาจนางสาวสิรินทร์แดงท่วงนายพัฒกรตันตานุวัฒน์นางสาวพวงเงินแก้วสมนางสาวณัฐวดีใจเย็นนายประประวุฒิปิติธานันนายธีรวัฒน์คงทองนางสาวณัฐิชาแสงโสพลนางสาวรัตาพรจงเผ่าพันธ์นางสาวชลดาอนังคพันธ์นางสาวพิริยะรณภาพนางสาวกมลพันธ์แสงสิรินางสาวเพ็ญพิมลบุญบันดาลฤทธิ์นางสาวรวีรัตน์ศพโชคนางสาวสุภจิตอารักษ์สุวรรณนางสาวพิมพ์ชนกอัศรัตนะนาย รังสรรค์จรัสเจษดานางสาวชยานิตนานานุกูลนางสาวอิชยาวงศ์นภาการนางอัตกรพันธลังกูลนางสาวธัญรัตน์ศรีสุรพงศ์นางสาวกัญญาพัฒน์สุรุจิแสงวิทยานายอุทิศธีระแก้วนายปัญญาพรสกุลชัยสิริวิทย์นางสาวพไทยพัฒน์สิริเวชพันธ์นางสาวปิยพันธ์จรัสพงศ์นางสาวสุภัตราเพชรศรีนางสาวคณิตาไตรติลานันท์นางสาวชาคิดยาชับเที่ยงนางสาวประภัยพันธ์ มัทตินางสาวชยาวดีบุญชิตนางสาววรเจตทุกกูลพานิชนางสาวณัฐฐาสมบุญมีนางนายบุญกรทิพยสกุลชัยนางสาวสิรินภาสิริกุลนางสาวอัชราสิงขันนางสาวชิดาภาธารวานิชนางสาวพรไพลินวิภาตพันธ์เศรษฐศาสตร์บัณฑิตนางสาวชลิตาเนติมากุลนางสาวโมสิการวสุพัชรกุลนายจุฑาพลจุฑาพงศ์นาย ชนนวีโรจน์ดำเนินการนายพัชรพลยังเจริญนางสาวเนตรนภาลาภบำรุงกิจนายกิติคุณเจริญรังสรรค์นายชวลิตวงศ์ชวลิตนางสาวสวรักษ์จันทร์สันเทียนางสาวสุชารัตน์บุญชัยนายดิโลกพัทระหนังตะนางสาวสุพนุชองคศิลป์นางสาวธนาพรชัยสุวรรณ นางนายวิสรุตรัฐพิชาตินายพานุพงศ์ศรีอุดมขจรนางสาวยศวดีดลบันดาลโชคนายธนพัฒน์สินศักดิ์ขจรนางสาวจตุพรรัตนบุรีนางสาวณัฐนินไตรชัยรัตน์นางนายคีตาชาสุริยผลนางสาวพรทิพยเวสารัชกุล นางสาววชรพรอันอันสมัครนาง นายศิวรัตน์ธรรมศิรินางสาวกัญจารวรคุตานนท์นางสถาซาลีนางสาวสิริการอลันดลนางสาวพรพันธ์พัฒนภักดีนายสุรรามรามาสื่อสวัสดิ์วานิชนายรัตนศักดิ์พลากรฉัตรคุปนางสาวชุนาภาชัยขีรินนายสุภวัฒน์วิไลรัตน์นางสาวนันทิยานันทวิจิตรนายอานนท์กิจจาธรนายธานินเทพศิลป์วิสุทธิ์นางสาวสุภาพัฒน์จองขำนายอัครินทร์อาลีวงศ์วกฤษนายอรุณพรพรภูลสวัสดิ์นางสาวสาวินีภูริปฏิพักษ์นางนางสาวชยากัลยาณมิตรนางสาวยาโนไทยขิงเพชรนางสาวพลณีศรีทันนางสาวหนึ่งฤทัยสิริโสมานันท์นางสาวมนทวันอินทรสุวรรณนางสาวสุปรียายัคขพันธ์นางสาวรดามาศรัตนภาพกลูนนางนายวัชระเพชรดินนายกิติพันธ์กองสานะนายชัยขจรแก้วกล้านางสาวเยาวลักษณ์ นาวประโคนนางสาวพิสมัยชานรงค์นางสาวอภิญญาชัยสิรินายวิริธิพลการวัฒวานิชนายนางสาวนิชาภาเหล่าโชตินายธนพลชัยขำนางสาวสรัญญาจันโชตินางสาวชลินทิพย์เกียรติเรืองชัยนางสาวธัญดาบุญอนันต์นางสาวจิตมิกาภูสิรินางสาวพนิชดาวัชระรุ่งเรืองนางสาวเหมือนฝันราชปีชานางสาวจิตราประสบดีนายธนวัฒน์อภินาวนิเวศนางสาวนุชมนพิมลนางสาวพัทิตาเพชรหมื่นวัยนางสาวประพี ประภาวีศรีวรรัตน์นางสาวจารุพรจองเอียดนางสาววิวันเชิดสูงเนินนางสาวมนศิชาแสงอุทัยนายวศินพิมพ์นภานางสาวณัฐิชาชัยวงศ์นางสาวอัญชิสาดาวสุขนางสาววราพรสินทุยานนท์นายธนพรจิตไมตรีเจริญนางสาวยดาลี่ลี่หยงนายสาวยดิดาขีระเมธาพัฒน์นางสาวอลิสาหัตถแสงนางสาวสุภาวดีสนามทองนางสาวสุชานีโกศลกิติวงศ์นางสาวนิรยาบรมเล็กนางสาวกนิกากันสวัสดิ์นายพรเทพ วิบูลย์พืชนายปฏิพลเรืองศรีเจริญรุ่งนายปฏิกรเจริญอาภารัศมีนายยศนนท์เพ็ญเจริญวัฒนะนายนางสาวปรารถนากุศลทวีนายปรทัศน์อนันต์พิพัฒน์กิจนางสาวยุรียาดีนางสาวพรสุดา อ่วมกระทุ่มนางพัชรโรจน์พัก พักธีรเศรษฐ์นายปันปริพัฒน์ยุคนธรนายวิสรุตบรรทาศิลป์นางสาวปรีวันสิริบรรณกุลนายนายอดิศรฉายากุลนางสาว พรชนิดวิเศษชัยชาญนางสาวพิมพ์ชนกเกิดเมืองสมุทรนางสาวอชิยาปัสสวัสดิ์นางสาวบุญพรวงศ์สวัสดิ์กุลนายสารัตน์เรื่องเรืองทวีปนางสาวชรัญญา โยนดาลีนายสรวิทย์เหลืองรุ่งโรจน์นายวรชิตประยูรมาศนางสาวกมลวันวินยานุนุวัฒน์คุณนางสาวนชาแซ่เชียนายธีรยุทธ์ดิเลกวัฒนกุลชัยนายบัณฑิตจันสิงห์ทองนายนฤทธิ์ประสบเพชรนางสาวสุพิชาภูลสวัสดิ์นายวรเดชกำลังเมืองนางสาววิชิดาตันติวัฒนวัฒนวัลลภนางสาวชุติมนโลสถาพรพินิพิษนางสาวพฤกษาเกียรติอาลีนายอัครเดชอุบลไพรนางสาวจรุวรรณบุญสมบัตินางสาวชลินีไกรกิจราชนางสาวสุภรัตดาจิรวงศ์นางณัฐพัฒน์ลือชาธรนางสาวนงรักกันสกุลนางสาวสุชานาสุขสุขประเสริฐนางสาวชยานีสุขแสงสุขเจริญนางสาวนิรดาโพสีสุขนางสาวการนลีคล้ายบุตรนางสาว ชนาภากมลอมฤตนายธนิตสุขัมพีรนนท์นางสาวพัชรา มากทรัพย์นางนายชานนท์วงศนสนีนายณัฐกรทิพย์เกษตรนางสาวธัญมาศประการวิจิตรนางสาวนวพรดาราศิลป์นายศิวัฒน์เดชฉัตรชัยกนันท์นายภาคภูมิพิรยวัฒนานางสาวพรธีระเชื้อสิงห์นางสาวชลิดาชั่วริยกุลนางสาวขวัญฤทัยเหมะทุลินนางสาวพรพิมลชัดยา
สตาร์ทเร่งครับบัณฑิต สับเท้าให้เร็ว
นิดนางสาวณัฐกิจอ่อนน้อมนางสาวพทูนิติไกรพจน์นางสาวประภาคารพิมผา
เท้าให้เร็วบัณฑิตแข็งแรงครับ
สารนางนายธีรนันท์สัตตาโพนางสาวเกศกนกศรีพุทธาลังกูลนางสาวกวินทิพย์สว่างศรีนางสาวสอนสวรรค์สายละมาศนางสาวพัฒสอนนุชเริญนางสาวเอื้อพรวิทยาโรจนวงศ์นางสาวณัฐพรโพธิยอดนางสาวพัฒนาพรชัยอนันต์นางสาวดิลดาปานภูนทรัพย์นางนายปริศเผือกทองนายกิตชัยตระกูลนายอัครพล
แข็งแรงครับ
นายปริศเผือกทองนายกฤษชัยกูลนายอัครพลกิติวังชัยนางสาวศิลพานกาญจนสุภวงศ์นางสาวยานิตสิริกุลนายศิวกรคิ้วสุภกรนางสาวชยดามัชฌิมาวิวัฒน์นางสาววรากรจิลาพิบูลพันธ์นางสาว นัทนชาชยาเพชรพลพันธ์นายภคินนิติปัญญาวุฒินายพงศพัฒน์จิรกรกุลนางสาวชุชาวดีพงษ์ไพปีชานางสาวชยาดาบรรพกุลนางสาวเกษราพันธ์สุริยะนางสาวปริยานานจองสูงเนิน
ก้าวเท้าเร็ว สับเท้าเร็วครับบัณฑิต
นางสาวกัญญาพรเข็มเจริญ
สตาร์ทเร่ง
นายกรพลพรมสามพานนายตราวุฒิโพเที่ยงนายจิรวิทย์เหล่าสิริผาวรนายกิรติชนชีวัฒน์นางสาวณฐาห่วงนางสาวอดิยาพรนพรัตน์วงศ์นางสาวนิสลาจิตรากรกิตินันนางนายจิตพลสุวรรณานายภูวัฒน์พันตาโชนางสาวพัชราพรตันเจริญลาภนายพชงพัชโลพงศ์นางสาวสาวนิชขุมเพชรนายอจิวัฒน์อัศวมณีนางสาวขวัญชนกลุ่งโรจน์สถาพรนายศิวพรเจือกโวนางสาวยายานิสากมลนิธินางสาวอภิยาจันแจ่มนางสาวกมลทิพย์อยู่เจริญสุขนางสาวกรกฎชินพัฒเพศนางสาวศิลุชยานนท์เดชะนางสาวปวีกร
แข็งแรงครับบัณฑิต เดินเข้าแข็งแรงเร็ว
ทิติวรดำรงนางสาวพจิลาจลุงธนกิจนางสาวสุธินีเปล่งสิรินางสาวณธิดารัตตาเชษชัยนางสาวชินิพาภูกาสวะนายเฉลิมชนสดาวนายคณินบุรรัตนวงศ์นายอรุณสถิตพงสถาพรนางสาวสุชายาแสวงศรีนางสาววราลีกิติจิตวรางกูลนางสาวสุชยาวิริยาภาคนางสาวอชรารัตนวาลินชัยนางสาวอรยาจันทรสุขนายสัตวัฒน์รัศมีมณฑลนางสาวที่คำพรเอกยตินายวรเวชบุญญรัตนเกียรตินางสาวปัญญากรสิริรัตนภาคนางสาวมิตราสิริตระกูลชัยนายวิศวะเลศผลิตนนเกียรตินางสาวพรชนิดตั้งนวสันต์
พับออก
นายธนาธรอินทรประเสริฐนางสาวอัชลีพิพัฒน์ฉัตรนายปริศสมบูรณ์ศักดิกุลนายกิรติการล้อเลิศสกุลนางสาววรินทร์พาสดีสมเลิกนางสาวภูริสาพุทธให้นางสาวรุจิดา พรจันทรางกูลนางสาว ชานิสาชัยแสงนายปริศวงศ์พงศ์พิบูลนายณัชชัยสิริแสงชัยนายเดวัฒน์ เลิศบางพลัดนางสาวแพรพันธ์ธีระเนรมิตนางสาวณปภาสแสงสุวรรณนางสาวพรทิพย์เลืองแก้วนายวัฒนะจันราศี
เศรษฐศาสตร์บัณฑิตศึกษาเป็นภาษาอังกฤษเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาวณัฐธิดาตันสิริพงคลนางสาวพลอยไพลินเกียรติสุรนนท์นางสาวณัฐิตาแสงโชติช่วงชัยนางสาวชนาการจิตวิบูลย์โสพลนางสาวกฤตพรตรงนำชัยนางสาวจุติมาบุญยิ่งยงสถิตนายราชกิจนิชานิถากรนายณัฐพงษ์ขันเจริญสุขนายผลิตเที่ยงธรรมนางสาวทิตาพรแซ่โคนางสาวยุวานีอุ้ยนองนายถาวรประกามนนท์นางสาวการธิดาศรีปากแพรกนางสาวพรนฤทธิ์อใบหยกวิจิตรนางสาวนุชนกประทุมศิรินายทัตติตั้งจิตเจริญนางสาวจริยาเพชรโลหกุลนางสาวพัสราปิตยานนท์ นายธเนศพงษ์ช่วงประยูนเศรษฐศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสองนายสรวิทย์สันจินดานายมณิติมันวิวัฒน์บวรนายจรัสเวชวิทยาขลังนายพามยิ่งเจริญนางสาวชริสาพงษ์เสถียร นางสาวกจพรวิมลธาดานายนพสารเตชวัฒวีฤทธิ์นายปิติการพัฒนาวิทย์นางสาววิชดาเด่นกิจกุลนายสุทธิพัฒน์จันทร์สว่างนายณัฐพัฒน์งาทองนางสาวเพชรพิมลหอพัตราพรนางสาวสุพนิดาอินทยุงนางสาวอาทิตยาวิรุณอุดมผลเศรษฐศาสตร์บัณฑิตนายณัฐลักษณ์พงศกรวสุ นายสพลการุณิรันนายเชยรัตน์กล่อมเจริญนางสาวชลิดาเลิกอำนวยโชคนางสาวหทัยชนกบุญอุดมนางสาวกฤติการตันติวิสุทธิธรรมรงค์นางสาวนันทินีธีรมงคลนายพัฒน์คูพิลมนางสาวพิชยักษ์ โอจริยาพิทักษ์นางสาวปรัชญาปิตากุลดิลกนางสาวปริมชาติศักดิ์พิทักษ์นางสาวปันทิตาจุลพมรศรีนางสาวสาวินีแซ่จิ้วนายชาตรีเดี่ยวพานิชนางสาวนิลารัตน์วรปรัชญานางสาวเบญจภายอดธงนางสาวจุฬาลักษณ์ลิ้มธัญรัตน์นางสาวชุติการพยุงศักดิ์นายกสมสิริรังสีนางสาวกรกมลโตทัพเที่ยงนางสาวนิชาเผ่าคำนางสาวณัฐมนเตชะพัทรวัฒน์นางสาวณัฐมนจารุจินดานางสาวพานิสาหงสุวงศ์ นายพัชรพงษ์เลขาวนิชนางสาวปวีณามโนมัยธำรงกุลนายพลพัฒน์พรจรูนนางสาวพิพรจำใสนายปลื้มคุณบัวสวรรค์เออนางสาวรัตวันบางขามนายสัจพัฒน์เลื่อนชวีนายสลานอบสุวรรณ นางสาวสรัญญาน้อยใจบุญนางสาวสาวิตรีพยัคฆ์สิรินางสาวสุพิชาชาญวิทย์การนายสุทธิกิจโกมลวิพาทนายธัญพัฒน์ชูกำเนิดนางสาวธันวรัตน์ศรีจำปานายธีรวัฒน์ปารวงศ์นายธัญวิทย์ทิติรัศกุลนางสาวทิพราศรีนวัฒน์นายทศพลเสริมศรีนางสาววันวิสาลุมชูตีนายวรพงศ์พฤทธิวรมงคลนายวสุพลอิทธิโรจนกุลนายวิสรุตหานชนบท นายอิสลานันทกิจนายปายเฮเทศและนายสุพัฒน์อเสขสกุลด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม